ชั่วโมงที่ 52 ประโยคความรวม ชั่วโมงที่ 52 ประโยคความรวม เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องประโยคความเดียวไปแล้ว ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องของประโยคความรวมบ้างดีกว่านะก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของประโยคความรวมกัน ประโยคความรวมเป็นประโยคที่ประกอบด้วยประโยคความเดียวตั้งแต่2ประโยคขึ้นไป ถูกนำมารวมกันโดยใช้คำสันธานเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ส่วนมากจะมีการตัดทอนส่วนที่เหมือนกันออกทำให้ประโยคสั้น กระชับ และสละสลวยยิ่งขึ้น ประโยครวมแบ่งเป็น4ชนิดได้แก่ ประโยคความรวมแบ่งเป็น4ชนิดได้แก่ 1. คล้อยตามกัน 2. ขัดแย้งกัน 3. เป็นเหตุเป็นผล 4. เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง 1. คล้อยตามกัน 2. ขัดแย้งกัน 3. เป็นเหตุเป็นผล 4. เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูนะ ชนิดแรกคือชนิดประโยคความรวมที่มีใจความคล้อยตามกัน คล้อยตามกัน จะมีคำสันธานคำว่า และ กับ แล้วก็ แล้วจึง ครั้นจึง พอก็ ตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะเลยนะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นประโยคความเดียว ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นประโยคความรวม อย่างเช่น น้องกินข้าวเป็นประโยคความเดียวนะ กับประโยคความเดียวอีกตัวอย่างหนึ่งคือ น้องกินขนม เมื่อเราจะทำให้เป็นประโยคความรวมเนี่ย ให้ประโยคสองอันเนี้ยมารวมกันให้มันสั้นลง เราก็จะบอกว่าน้องกินข้าวและขนม โดยมีคำว่าและเป็นคำสันธาน เป็นตัวเชื่อม ต่อมาประโยคที่สองที่เป็นประโยคความเดียวทางด้านซ้ายมือ ออนอินทำการบ้าน อีกประโยคความเดียวประโยคหนึ่งก็คือออนอินเข้านอน เราก็จะเอาประโยคความเดียวออนอินทำการบ้านและออนอินเข้านอนเนี่ยมารวมกัน ก็คือจะได้เป็นประโยคความรวมโดยใช้สันธานเชื่อม เป็นประโยคที่บอกว่าออนอินทำการบ้านแล้วออนอินจึงเข้านอนออนอินทำการบ้านแล้วออนอินจึงเข้านอน ทีเนี้ยนักเรียนดูนะ คำสันธานก็คือคำว่าแล้วกับคำว่าจึง แล้วกับคำว่าจึงใช้คู่กัน ใช้คู่กันนะสองอันนี้นะแล้วจึงใช้คู่กัน อันนี้เขาเรียกว่าแบบคล้อยตามกัน นักเรียนมาดูแบบที่สอง ชนิดที่สองคือประโยคความรวมที่มีใจความขัดแย้งกัน ประโยคความรวมที่มีใจความขัดแย้งกันจะมีคำว่า แต่ แต่ทว่า ถึงก็ กว่าก็ อย่างเช่น ถ้าเราอยากทำประโยค ทางซ้ายมือที่เป็นประโยคความเดียวนะให้มันเป็นประโยคความรวมทางด้านขวามือ เราจะทำได้แบบนี้ อย่างเช่น พี่ไปโรงเรียน น้องไปดูหนัง พี่ไปโรงเรียน น้องไปดูหนัง เราอยากได้สองประโยคนี้ มาเป็นประโยคความรวม โดยใช้สันธานเชื่อมก็จะได้ประโยคนี้ พี่ไปโรงเรียนแต่น้องไปดูหนัง โดยใช้คำสันธานเชื่อมคือคำว่าแต่ แต่ ซึ่งเป็น ใจความขัดแย้งกัน เนาะ คือขัดแย้งกันยังไงก็คือพี่ไปโรงเรียนอะแต่น้องทำไมน้องไปดูหนังมันคนละเรื่องเลยคือขัดแย้งกัน ต่อมา ฉันจะกินข้าว เป็นประโยคความเดียวนะทางด้านซ้ายมือนะกับประโยคที่2ประโยคความเดียวที่2คือเธอจะกินขนม ต่อไปฉันจะกินข้าว กับไปอีกประโยคนึงคือเธอจะกินขนมถ้าเราอยากได้ประโยคความเดียว2อันเนี้ย มารวมกัน ก็จะได้ว่าฉันจะกินข้าวแต่เธอจะกินขนม ฉันจะกินข้าวแต่เธอจะกินขนม โดยใช้คำสันธานเชื่อม ขัดแย้งกันคือคำว่าแต่แต่เห็นไหมมันขัดแย้งกันคือไปคนละทิศละทางก็คือฉันจะกินข้าวอ่ะแต่เธอทำไมเธอจะกินขนมอะไรอย่างนี้ ก็คือมันขัดแย้งกันไปคนละทิศคนละทางเนาะ ต่อมานักเรียนมาดูชนิดที่3ชนิดที่3คือประโยคความรวมที่มีใจความ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มีคำสันธานคือคำว่าหรือ หรือไม่ มิฉะนั้นก็ หรือไม่ก็ อย่างตัวอย่างประโยคความเดียวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะอันแรก ประโยคแรกบอกว่า วีรดา จะอ่านหนังสือ กับประโยคที่สองบอกว่า วีรดาจะเข้านอน วีดาจะเข้านอน ถ้าเราเอาสองประโยคนี้มารวมกัน โดยใช้คำสันธานเชื่อมให้เป็นแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะได้ประโยคที่ว่า วีดาจะอ่านหนังสือหรือจะเข้านอน วีดาจะอ่านหนังสือหรือจะเข้านอน อันนี้เป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมีคำสันธานเชื่อมคือคำว่าหรือ หรือ นะ ก็คือวีดาเนี่ยจะอ่านหนังสือหรือจะเข้านอนกันแน่ ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมาดูประโยคต่อมาทางด้านซ้ายมือที่เป็นประโยคความเดียวนะ เธอเป็นคนกรุงเทพ เธอเป็นคนต่างจังหวัด เป็นประโยคความเดียวสองประโยคนะ ประโยคแรกบอกว่าเธอเป็นคนกรุงเทพ ประโยคที่สองบอกว่าเธอเป็นคนต่างจังหวัด ถ้าเราจะเอาประโยคความเดียวเนี้ยมารวมกันเป็นประโยคความรวม โดยใช้คำสันธานเชื่อม ก็จะได้ดังตัวอย่างทางด้านขวามือก็คือ เธอเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัด เธอเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัด นักเรียนสังเกตนะ อันนี้เป็นประโยคให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือโดยใช้คำสันธานเชื่อมก็คือคำว่า หรือ หรือ ก็คือประโยคนี้จะบอกว่า เธอเป็นคนกรุงเทพ เฮ้ย จะเป็นคนกรุงเทพหรือจะเป็นคนต่างจังหวัดนั่นเอง ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมามาดูชนิดสุดท้าย ชนิดสุดท้าย ชนิดสุดท้าย ประโยคความรวมชนิดที่ 4 ประโยคความรวมที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน จะมีคำว่า ประโยคความรวมที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน จะมีคำว่า จึง ฉะนั้น เพราะจึง ดังนั้น เพราะฉะนั้น อีกรอบหนึ่ง จะมีคำว่า จึง ฉะนั้น เพราะจึง ดังนั้น เพราะฉะนั้น ดังตัวอย่าง นักเรียนสังเกต ตัวอย่างทางด้านซ้ายมือที่เป็นประโยคความเดียว เขาตั้งใจเรียนนี่คือประโยคแรกนะ ต่อไปประโยคต่อไปคือ เขาสอบผ่าน เขาตั้งใจเรียน เขาสอบผ่าน ถ้าจะทำให้เป็นประโยคความรวมที่เป็นเหตุเป็นผล เราจะได้ดังประโยคทางด้านขวามือดังนี้ เขาตั้งใจเรียนจึงสอบผ่าน เขาตั้งใจเรียนจึงสอบผ่าน เป็นประโยคความรวมที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผล โดยใช้คำสันธานเชื่อมคือคำว่า จึง คำว่าจึง นะ ก็คือเหตุก็คือเขาตั้งใจเรียนน่ะ เมื่อเขาตั้งใจเรียนผล ที่ได้ก็คือเขาทำไมเขาก็สอบผ่าน นักเรียนมาดูประโยคข้างล่างต่อมาประโยคความเดียวทางด้านซ้ายมือข้างล่าง ประโยคแรกบอกว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดี ประโยคที่สองบอกว่าคนช่วยเขา คนช่วยเขา ถ้าเราจะเอาสองประโยคความเดียวเนี้ย มารวมกันให้เป็นประโยคความรวมเป็นแบบเป็นเหตุเป็นผล โดยใช้คำสันธานเชื่อม ก็จะได้ประโยคใหม่ดังต่อไปนี้ เขาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นคนจึงช่วยเขา เขาเป็นคนดี เพราะฉะนั้น คนจึงช่วยเขานะนักเรียนดูนะ เป็นประโยคความรวมที่เป็นเหตุเป็นผล โดยมีคำสันธานเชื่อมคือคำว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เนาะเพราะฉะนั้นนะ ง่ายๆก็คือ เหตุก็คือเขาเป็นคนดีอ่ะ เมื่อเขาเป็นคนดีผลที่ตามมาก็คือคนจึงทำไมเอ่ยคนจึงช่วยเขานั่นเอง นะ อันนี้แบบเป็นเหตุเป็นผลสรุป ถ้านักเรียนจะดูว่าประโยคไหน เป็นประโยคความรวมให้สังเกตที่คำสันธานเพราะประโยคความรวมจะมีคำสันธานเชื่อมอยู่ ซึ่งคำสันธานหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำหรือข้อความให้ติดต่อเป็นเรื่องเดียวกัน แบ่งออกเป็น4ชนิดถ้านักเรียนเจอคำสันธานพวกนี้ ให้เดาเลยว่าเป็นประโยคความรวม เป็นประโยคความรวมนะ มีทั้งหมด4ชนิดได้แก่ 1 คล้อยตามกันจะมีคำว่ากับ และ พอก็ ครั้งก็ เมื่อก็ ต่อไปชนิดที่2ขัดแย้งกันจะมีคำว่าแต่ แต่ทว่า ถึงก็ แม้ก็ ต่อไปข้อ3เป็นเหตุเป็นผลจะมีคำว่าดังนั้นเพราะฉะนั้น เพราะจึง ต่อไปข้อที่4เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะมีคำว่าหรือ มิฉะนั้น ไม่ก็ ไม่เช่นนั้น ถ้าเกิดมีคำสันธาน นักเรียนเดาได้เลยว่าเป็นประโยคความรวม แสดงว่านักเรียนต้องจำคำสันธานให้ได้ ถ้านักเรียนจำคำสันธานได้แล้วก็จะรู้ว่าประโยคไหนเป็นประโยคความรวม
วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้
นั่นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่